สำหรับคู่รักคู่นี้ค่ะยังคงมีการรักษาแล้วก็ประคับประคองกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคุณหญิงอภิสรารักชาติค่ะแล้วก็แจ๊คเชิญยิ้มนะคะโดยทางด้านของหญิงเองเนี่ยป่วยเป็นโรคกระดูกเปราะค่ะแล้วก็แจ๊คเนี่ยป่วยเป็นโรคอ่าปอดติดเชื้อนะคะซึ่งเป็นโรคเก่าของเจ้าตัวค่ะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็มีการสู้มากๆเลยนะคะกับอาการป่วยสู้มาจนตอนนี้ค่ะอาการเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของแจ็คแล้วก็หญิงนะคะได้มีการจับมือกันถ่ายรูปในขณะที่สวมใส่ชุดแต่งงานค่ะคล้ายๆกับการถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะซึ่งถือว่าเป็นรูปแต่งงานครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้ค่ะเพราะทั้งคู่ออกมาบอกว่าคือเป็นการถ่ายแฟชั่นชุดแต่งงานครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้แต่งจริงๆหญิงเองก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ใส่ชุดแต่งงานสักทีมันเป็นความฝันของเราทั้งคู่หลังจากเมื่อสิบสามปีที่แล้วเนี่ยลุงแจ็คเคยขอแต่งงานแต่ก็ไม่ได้แต่งเพราะว่าเราเนี่ยมีการล้มป่วยกันทั้งคู่ต้องรักษาตัวแต่สำหรับแจ็คเนี่ยมองว่าเรื่องของการแต่งงานน่ะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะไกลตัวมากๆแล้วไม่เคยคิดว่าจะมีโมเมนต์แบบนี้ด้วยซ้ำแต่มันเป็นความฝันของเราที่อยากจะแต่งงานสักครั้งหนึ่งอ่ะเคยวาดฝันเอาไว้ว่าอยากจะตัดจัดงานแบบจัดงานแบบพวกริมทะเลอะไรแบบนี้นะคะด้วยความที่สุขภาพมันก็ค่อนข้างจะแบบว่าไม่เอื้ออำนวยนะคะสุขภาพไม่ดีก็เลยต้องมีการรักษาตัวกันต่อไปก่อนค่ะนอกจากนี้นะคะทั้งคู่ก็ออกมา confirm กันว่าสามารถรับงานได้แล้วนะคะรวมถึงมีการอัปเดตอาการป่วยของตัวเองค่ะบอกว่าสำหรับแจ็คเนี่ยคือ เหมือนตอนนี้เขาก็ต้องเริ่มกลับมารักษาปอดอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่กินยามาได้สักประมาณสี่เดือนแล้วค่ะเหมือนว่าอาการมันก็จะกำเริบอีกคือทำอะไรก็เหนื่อยนะคะพอไปตรวจค่ะจึงพบว่าโรคเก่าเนี่ยมันกลับมาอีกแล้วค่ะแม้ว่าจะรักษาหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ก็สามารถกลับมาเป็นได้อีกเนื่องจากว่าถ้าร่างกายเราอ่อนแอภูมิเราอ่อนแอเนี่ยก็กลับมาเป็นได้อีกค่ะส่วนของหญิงนะคะตอนนี้เป็นห่วงในเรื่องของโรคกระดูกค่ะคือแต่ใจสู้เต็มร้อยนะร่างกายเนี่ยมันไม่เต็มร้อยด้วยความที่โรคไตมันทำให้ค่าพาราไทรอยด์มันสูงขึ้นปกติคนทั่วไปค่าพาราไทรอยด์จะอยู่ที่หลักร้อยใช่ไหมคะแต่ของคุณหญิงเนี่ยเขาทะลุไปหลักพันเลยค่ะทำให้กระดูกเนี่ยเหมือนเปราะแล้วก็กระดูกหักง่ายค่ะคุณหญิงออกมาเผยมุมมองชีวิตนะคะว่าสำหรับหญิงเนี่ยมองว่าทุกคนต้องตายหญิงไม่เคยกลัวตายเลยเราทั้งคู่นอนจับมือกันแล้วก็บอกกันว่าเราจะสู้ไปด้วยกันเวลาทำบุญเนี่ยก็จะขอพรขอให้สุขภาพแข็งแรงการใส่ชุดแต่งงานถ่ายภาพคู่ในครั้งนี้เนี่ยมีภาพพรีเวดดิ้งติดผนังบ้านสวยๆวันนี้หญิงได้ภาพนี้มาแล้วแล้วก็เอาไปขยายใหญ่ๆเลยใส่กรอบภาพออกมาสวยมากขอบคุณทีมงานทุกท่านที่ช่วยให้ฝันหญิงกับลุงแจ็คเป็นจริงเธอก็ออกมาตอบเรื่องราวในเรื่องของสุขภาพแล้วก็การที่มีการได้สวมใส่ชุดในฝันที่ผู้หญิงทุกคนแทบจะทุกคนผู้ชมขาอยากใส่ชุดนี้จริงๆค่ะอย่างไรก็ตามนะคะต้องขอส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่กลับมาแข็งแรงโดยเร็วค่ะ